สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้นะครับ ผมจะพามาดูแปลงหม่อนนะครับ ตอนนี้ หม่อนกำลังสุกเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะ เก็บหม่อนไปทำไวน์เอาไว้ ดื่มเอาไว้จิบในบ้านนะครับทำไวน์แบบง่ายๆ ไว้กินกันนะครับ ตอนนี้มาเก็บหม่อนก่อนนะครับ วิธีการเลือกหม่อนไปทำไวน์นะครับ เราจะเก็บเอาลูกที่สุกนะครับ สุกสีดำแบบนี้นะครับ เนี่ย ใหญ่มากนะครับ อันนี้เป็นหม่อนพันธุ์เชียงใหม่ที่สวนนะครับ สุกตอนนี้กำลังสุกเต็มต้นแล้วนะครับ ผมจะใช้เป็นหม่อนที่สุกเต็มที่นะครับ หม่อนสีดำแบบนี้นะครับ เมื่อเราได้หม่อนมาแล้วนะครับ เราก็จะนำไปล้างนะครับ ล้างน้ำ ก็ เอามาพักให้สะเด็ดน้ำนะครับ แล้วก็ นำมาผสมกับ ส่วนผสมต่อไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายแดงนะครับ ใช้ ประมาณสัก6 กิโลนะครับ เราอย่าเพิ่งใส่ครั้งเดียวนะครับ เราค่อยๆใส่ เริ่มต้นด้วย อาจจะเริ่มต้นด้วยสัก ประมาณสัก 3-4 กิโลก่อนนะครับ แล้วก็เราค่อย ทำการวัดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้ความหวาน ที่เราต้องการนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะทำการ คั้นนะครับ ให้หม่อนแตกนะครับ ไม่ต้องถึงขนาดกับต้องแตกเละทุกลูกนะครับ เอาพอประมาณนะครับ ที่เราคั้นได้ เพราะเวลาที่เรานำไปหมักครับ หม่อนก็จะ เปื่อยอยู่ดีนะครับ แต่ว่าการที่เรา คั้นตอนนี้นะครับ เพื่อทำให้น้ำหม่อนออกมานะครับ แล้วก็ง่ายต่อการบรรจุ เหตุผลที่ทำไมเราจะต้องทำแบบนี้ก็เพราะ เราเคยลองเอาไปต้มดูแล้วนะครับ เอาไปต้มใส่น้ำตาลแล้วก็มาใส่ยีสต์นะครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมามัน รสชาติของหม่อนมันเปลี่ยนไปนะครับ มันไม่ได้รสชาติของหม่อน ไม่ได้กลิ่นของหม่อนอย่างเต็มที่ นะครับ มันเหมือนกับเราซื้อน้ำผลไม้แล้วมาใส่ยีสต์นะครับ ให้ ได้แอลกอฮอล์นะครับ มันก็เหมือนกินน้ำ ดาดๆทั่วไปนะครับ มันไม่ให้ กลิ่นและก็ รสชาติของความเป็นหม่อนได้เต็มที่นะครับ เราก็เลยเปลี่ยนมาลองทำแบบ คั้นสดแบบนี้นะครับ หลังจากคั้นได้สักพักนะครับเราก็เริ่มใส่ยีสต์เลยนะครับ ยีสต์นะครับ เป็นยีสต์สำหรับ ทำไวน์โดยเฉพาะนะครับมันมีหลายรุ่นหลายสูตรนะครับ อันนี้เราเลือกใช้เบอร์นี้นะครับ สำหรับยีสต์นะครับสามารถสั่งได้นะครับอันนี้ไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับคุณผู้ชม นะครับ จะ ละลายน้ำก่อนนะครับ ละลายน้ำให้เป็นฟองก่อนแล้วค่อยเทลงแบบนี้ก็ได้นะครับเราก็เคยทำแล้วใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า เราเทสดนะครับมันให้เวลาที่เราคั้นมันให้กลิ่นหอมมากนะครับ เราก็เลย ตอนนี้เราก็เลยใช้วิธีการแบบเทยีสต์สดๆเลยนะครับ แล้วก็จะเทยีสต์แบบสดๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็คั้น แบบนี้จะให้กลิ่นหอมนะครับ ยีสต์นี้สามารถสั่งได้ทาง Shopee Lazada เลยนะครับ มีหลายรุ่นหลายสูตรนะครับ ผมเคยลองใช้ยีสต์ทำขนมปังแล้วนะครับปรากฏว่า เป็นเหมือนกันนะครับได้ แอลกอฮอล์เหมือนกันแต่ว่า ประมาณว่ามันจะค่อนข้างจะกินน้ำตาลแบบตะกาตะกามซะหน่อยนะครับมันจะเร็วมากนะครับเราเผลอไม่ได้เลย แต่ว่าเวลาที่รสชาติที่ออกมามันจะไม่หอม ละมุนเหมือนไวน์แบบนี้นะครับเหมือนการใช้ยีสต์ สำหรับการหมักไวน์โดยเฉพาะแบบนี้นะครับ จากนั้นก็จะคั้นให้เข้ากันไปเรื่อยนะครับ ผมนั่งถ่ายอยู่ตรงนี้นะครับก็ได้กลิ่นหอมฉุยเลยนะครับ พอยีสต์เริ่มทำงานนะครับกลิ่นก็จะเริ่ม หอมขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเราจะเติมน้ำนะครับประมาณ10 ลิตรนะครับ เติมน้ำ10 ลิตร หลังจากที่เราเติมน้ำเปล่าลงไปนะครับ เราก็ทำการคนนะครับ ให้ เข้ากันนะครับระหว่าง น้ำมัลเบอรี่กับน้ำเปล่าที่เราเติมลงไปนะครับ อย่าลืม คนที่ก้นนะครับก้นถังด้วย เช็คดูว่าน้ำตาลละลายหมดหรือยังนะครับ เมื่อน้ำตาลละลายแล้วนะครับเราก็จะทำการวัด ความหวานนะครับเราจะตั้งไว้ที่25 บลิกนะครับ ถ้ายังไม่พอนะครับถ้าเราวัดแล้วยังไม่ได้ถึง25 บลิก เราก็ค่อยเติมน้ำตาลลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็วัด ครับคนให้น้ำตาลละลายแล้วก็วัดดูนะครับจนได้ครบ25 บลิกที่เราต้องการ ก็ จากนั้นก็จะทำการบรรจุใส่ถังต่อไปนะครับ ชัดไหมครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็ได้ประมาณสัก25 บริกนะครับ ประมาณ25 บริก อันนี้ก็คือได้ตามที่เราต้องการนะครับ อันนี้ก็คือเครื่องวัดนะครับคุณผู้ชม เพื่อความแม่นยำนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ บอกได้ว่า หม่อนกี่กิโลน้ำตาลกี่กิโลน้ำกี่ลิตร อันนี้บอกไม่ได้นะครับ เพราะว่า เวลาที่เราเก็บหม่อนมาแต่ละรอบเนี่ยความสุกนะครับ ความหวานมันไม่เท่ากันนะครับ เพราะนั้นเราต้องใช้เครื่องมือในการวัดช่วยนะครับ เพราะว่า เราจะต้องตั้งนะครับ เอาความหวานเป็นตัวตั้งนะครับ ซึ่งในที่นี้ของเราตั้งไว้ที่ 25 บริกนะครับ หลังจากที่เราทำการหมักไปนะครับ ประมาณสัก 7-10 วันนะครับ ในระหว่างนั้นเราจะทำการเช็คดูความหวานเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้ความหวานตามที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็บรรจุลงในถังนะครับ แบบนี้นะครับ จะเป็นถังอะไรก็ได้นะครับ ถ้าทำไม่เยอะเราก็ใส่ถังเล็กๆนะครับ แล้วก็เก็บไว้นะครับ ปิดฝาถังไม่ต้องสนิทนะครับ ปิดไว้เพราะว่ามันจะเกิดการหมักแก๊สนะครับ คือถ้าให้ดีเราก็ ซื้อเป็นแอร์ล็อกนะครับ มาติดไว้ตรงปากนะครับ เพื่อให้ความดันมันออกนะครับ อันนี้เราไม่มีนะครับ เราก็ใช้วิธีการ มาคลายนะครับ คลายออกเรื่อยๆนะครับ จากนั้นเราก็ทำการ เขียนวันที่ไว้นะครับ ว่าเราทำวันไหนนะครับ วันนี้วันที่ เท่าไหร่นะวันที่5อ๋อวันนี้วันที่6เดือน3นะครับ ปี65นะครับ เนี่ยกันลืมนะครับ แล้วก็เก็บไว้ในที่ร่มนะครับ คอยหมั่นสังเกตดูนะครับ หมักไว้ประมาณสัก 7-10 วันนะครับ ช่วง 7-10 วันแล้วก็ มาวัดดูเรื่อยๆนะครับ มาชิมมาวัดว่า จะให้เหลือความหวานอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เอาละนะครับ หลังจากที่เราหมักนะครับ อันนี้ถังผมทำไว้ก่อนหน้านะครับ หมักวันที่ 27 ตอนนี้ก็ประมาณ 8 วันนะครับ เราก็จะมาทดสอบนะครับ เริ่มทดสอบความ หวานดูว่าเหลืออยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็จะมี กากนะครับ อันนี้เป็นเมล็ดของหม่อนนะครับ แล้วก็ หอมอยู่นะครับ เราก็จะมาทำการทดสอบดูความหวานนะครับ ตอนเราทำไว้ ความหวานที่ตั้งต้นที่ 25 บิกนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่9บลิกนะครับหมายความว่าตั้งต้น25เหลืออยู่9ก็16หายไป16บลิกนะครับก็เท่ากับว่าทุกหนึ่งบลิกที่หายไปนะครับก็จะเปลี่ยนเป็น1ดีกรีนะครับ ก็พอดีนะครับความหวานก็กำลังกลมกล่อมนะครับ9เดี๋ยวชิมดูนะครับ กำลังอร่อยเลยนะครับ หอมนะครับ ไม่มีเปรี้ยวนะครับเพราะว่า ถ้าเราปล่อย เกินไปกว่านี้นะครับมันจะกลายเป็นน้ำส้มสายชูหมักไปนะครับ มันจะเปลี่ยนความหวาน จนเป็นแอลกอฮอล์ทั้งหมด ทีนี้พอผ่านจากการเป็นแอลกอฮอล์มันก็จะกลายเป็นกรดนะครับกรดน้ำส้มไปแล้ว เราเอาประมาณนี้กำลังดีนะครับ มันให้รสชาติที่ รสชาติใช้ได้เลยนะครับขึ้นจมูกครับหอมไวน์มีความเข้มข้นนะครับ แต่ว่าไม่มีความฝาดนิดๆติดมานะครับแต่ว่าจะไม่ฝาดมากเหมือนกับไวน์องุ่นนะครับซึ่ง มัลเบอรี่มีแทนนินที่ต่ำนะครับทำให้รสฝาดไม่ค่อยเยอะนะครับก็ถือว่าเป็นรสชาติที่ดีนะครับ หลังจากที่เราได้ประมาณนี้เราพอใจละได้แอลกอฮอล์ประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะทำการกรองนะครับกรองเอากากออก นะครับกรองเอากากออกนะครับเอาแต่ส่วนไวน์ไปทำการน็อกยีสต์นะครับ น็อกจะใช้แบบไหลผ่านน้ำร้อนก็ได้นะครับ มีหลายๆคลิปที่สอนวิธีการน็อกยีสต์นะครับหรือว่าจะทำแบบง่ายๆนะครับ เราเอาไปต้มเลยก็ได้นะครับอุณหภูมิ เกิน50องศายีสต์ก็จะตายนะครับแค่นั้นเองแล้วก็มา ใส่ถังนะครับให้ตกตะกอนนะครับให้ตกตะกอนแล้วก็เอาแต่ส่วนที่มันใสๆนะครับเราก็จะได้ไวน์ มัลเบอรี่คุณภาพดีนะครับเอาไว้จิบทานเองในบ้านนะครับ อันนี้เราจะทำเป็นไวน์ หวานนะครับเป็น sweet wine ทำกินเองนะครับอันนี้ เราทำไว้กินเอง ในบ้านนะครับสำหรับท่านที่ชอบจิบชอบดื่มเนาะแบบ เพื่อสุขภาพไม่อยากเสียตังค์ไปซื้อทุกครั้งนะครับหรือว่าเวลามีเพื่อนฝูงมาเยี่ยม เราก็สามารถที่จะ ให้เป็นของฝากหรือว่า ชวนกันจิบคุยกันเบาๆแบบนี้นะครับทำกินในบ้านนะครับแต่ถ้าทำขายนี่มันก็ลำบากนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องของพรบของ แอลกอฮอล์นะครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่ค่อนข้างที่จะยากลำบากนะครับทีนี้ เราก็ถือว่าเราทำที่น้อยๆแค่นี้ไว้ดื่มในบ้านนะครับ กินในบ้านเนาะเข้าใจเนาะ นะครับ เราก็จะได้ ไวน์นะครับ มัลเบอรี่เอาไว้ทานเองนะครับ คุณผู้ชมถ้าชอบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่การรับชมนะครับสวัสดีครับ
ครับ